วันนี้พี่ลักษณ์จะพาทุกคนมาทำความรู้จักโครงการ Management Trainee อีกโครงการหนึ่งซึ่งหลายๆ คนตั้งตารอคอย ปิดรับสมัครไปแล้วเมื่อไตรมาส 3 และจะกลับมาอีกครั้งในต้นปีช่วงเดือนมีนาเมษาช่วงไตรมาสแรกทุกคน ซึ่งโครงการนั้นก็คือโครงการของ UMC หรือ Uniqlo Manager Candidate เป็นโครงการที่ปั้นเด็กจบใหม่ตรีใหม่โทใหม่ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานมาแล้วค่ะ อายุช่วง 30 ยังสมัครได้นะ เพราะ UMC หรือ Uniqlo ไม่กำหนดอายุ เพราะฉะนั้นการแข่งขันค่อนข้างจะสูง แต่เงินเดือนที่คุณได้รับเรียกได้ว่ามากกว่า 50K เพราะฉะนั้นนี่คือโครงการใหม่ตาโครงการหนึ่งที่หลายคนอยากจะเข้า แล้ววันนี้พี่ลักษณ์ก็เลยขอทำเป็นคลิปเพื่อให้ความรู้กับน้องๆ เพราะหลายคนมาถามพี่ลักษณ์ไม่รู้จักโครงการ Management Trainee พอไปดูข้อมูลคนอื่นแล้วไม่มีใครพูดถึงว่าคัดยังไง ซึ่งพี่ลักษณ์จะมาให้คำแนะนำเรื่องนี้ทุกคนตั้งแต่ต้นจนจบว่านะคะมีกระบวนการยังไงและเทคนิคยังไงให้คุณสามารถผ่านเข้าไปได้นะคะ อ่ะเกริ่นเบื้องต้นกันก่อน UMC ยังดียังไงอีกข้อแรกได้ขึ้น Store Manager ภายใน 2 ปี ข้อที่ 2 เป็นโครงการเดียวในประเทศไทยตอนนี้ที่เคลมการขึ้นตำแหน่ง 2 ชั้น ปกติโครงการ Management Trainee ทุกโครงการถ้าเป็นหน้าบ้านเคลมการขึ้น Manager แต่ถ้าเป็นสายงานหลังบ้านพวกสายงานกลยุทธ์นะคะ กลุ่มนั้นจะเคลมคุณขึ้นเป็น Senior เพราะว่าหน้าบ้านสาขามันเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาย banking ธนาคารมีอยู่ทั่วประเทศ สาย store มีอยู่ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นสาย banking สาย store ค่ะตำแหน่ง Manager เติบโตขึ้นมาได้เร็ว ส่วนสายนะคะที่เป็นหลังบ้าน Manager คุณไม่ได้ขึ้นหรอกค่ะถ้าจบ trainee เพราะจะเป็นส่วนมากถ้าขึ้นได้ก็คือเป็น senior เพราะว่าตำแหน่งมันมีน้อย บริษัทหนึ่งมี Marketing Manager E-commerce Manager กี่คนเชียวนะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าใครที่ถ้าอยากจะขึ้นตำแหน่ง Manager ได้เร็วคุณต้องหันหัวให้ถูกทางก็คือต้องมาทำงานสายหน้าบ้าน อย่างเช่นสายงานขายสายงาน Banking สายงานของ store แต่ถ้าเป็นหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็น Banking สายงาน store และทุกบริษัทมีหลังบ้านเหมือนกันหมด แต่มันจะเป็นการคัดเพื่อไปอยู่หลังบ้าน และตำแหน่งอ่ะมันจะไม่ได้เป็น Manager จะได้เป็น Senior นี่คือสิ่งที่พี่ลักษณ์อยากจะ grooming ให้คุณรู้ไว้ เพราะหลายๆ คนทำคลิปโดยที่นะคะเหมือนพูดโดยรวมเนาะแล้วมันทำให้ MT มันดูไม่ดีหรือดูแย่ กลายเป็นว่า MT เข้าขึ้น Manager ไม่ได้จริง จริง ๆ มันขึ้นได้จริงทุกคนแต่คุณต้องเลือกสายให้ถูกนะคะ แล้วคุณต้องอดทนอยู่จนถึง เพราะว่าการที่จะคัดเด็กอายุแบบ 22-23 ขึ้นเป็น Manager คุณจะต้องมีของระดับหนึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะทุกคน เลยไม่แปลกที่ทำไม Turnover บางบริษัทอย่างเช่นเครือ CP เนี่ย กลุ่ม Big C Makro Lotus สามารถเติบโตเพื่อเป็น Store Manager ได้ไม่แปลกที่คนอยู่ไม่ถึงเขารับทุกเดือนนะ แต่ Turnover สูงมาก เป็นเพราะว่างานมันสมบุกสมบันและตั้งแต่ CP ควบรวมนะคะ กระบวนการ Management Trainee เขาเรียกว่า Process เนี่ย เป็นเหมือนกันหมดเลย เมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะ สมัยพี่รักแยกกัน แยกบริษัท แยกของกันชัดเจน แล้วพี่รักก็ไม่ได้เป็นของ CPF ด้วย มีคนบอกว่าพี่รักเป็น Management Trainee ของ CPF ใช่ไหมไม่ พี่รักไม่ได้เป็น สมัยก่อนพี่รักนะคะ อยู่ในเครือ store ที่เป็นของต่างชาติทุกคน เพราะฉะนั้นนี่คือโครงการ Management Trainee และโครงการที่พี่รักได้เกินครึ่งแสน บอกเลยว่ามันคล้ายๆโครงการของ UMC นี่แหละ คือได้เงินเดือนเกินครึ่งแสนทุกคน แล้วก็จ้างเป็นพนักงานประจำเลย แล้วรุ่นพี่ก็คือขึ้น Store Manager กันแบบเยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้น นี่คือโครงการที่ recommend นะคะ UMC เป็นโครงการที่สัญญาจ้างเป็นพนักงานประจำทำงานแค่ 5 วันต่อสัปดาห์ store ที่อื่นทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์หมดตอนที่ฝึก หลังจากจบจะทำงาน 5 วัน แต่ UMC ข้อดีอ่ะเรียงข้อดีกันใหม่ 1 UMC นะคะ มีเงินเดือนเกินครึ่งแสน ให้เงินเดือนเกินครึ่งแสน 2 รับคนที่จบมาทุกคณะสาขาวิชาจบอะไรมาก็ได้สาขาครู วิศวะนะคะเศรษฐศาสตร์การเงินการปกครองใครก็ตามจบมามีปริญญาอย่างน้อย 1 ใบสมัครได้เลย UMC นี่คือข้อ 2 นะคะ ข้อที่ 3 ก็คือนะคะโครงการของ UMC รับนะเปิดรับคนไปจนถึงอายุช่วง 30 ยังสมัครได้ทุกคน ถือว่าน้อยมาก ๆ ที่โครงการคนอายุ 30 สมัครได้ นี่คือ UMC 4 UMC เป็นโครงการเดียวที่รองรับการเติบโตถึง 2 ชั้นในประเทศไทยตอนนี้ขึ้น Area Manager ได้ภายใน 5 ปี นี่คือสิ่งที่เขาเคลมไว้ เพราะฉะนั้นก่อนอายุ 30 คุณสามารถขึ้น Area Manager ได้ และคุณมีเงินเดือนเกินครึ่งแสน ขึ้นตำแหน่งนามสกุลมันเป็น Manager แล้ว Area Manager แล้วจะไปที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนี้ที่เป็นสายแบบนี้ สายบริหารจัดการแบบนี้ คุณก็ยังมีเงินเดือนเกินครึ่งไอเกินแสนนะคะบวกขึ้นไป นี่คือใบผ่านทางชั้นดี และเหตุผลทำไมควรจะเข้านะคะ ของ UMC ให้ได้นะคะต้องเข้าให้ได้ทุกคนชีวิตคุณจะดีขึ้นมาก ๆ บอกเลย แต่การแข่งขันมันสูง และ process การคัดเป็นไงเดี๋ยวจะเล่านะคะ นี่คือ 4 ข้อว่าเหตุผลที่คุณควรเข้า UMC นะคะ ไปต่อ 4 ข้อนี้จบไปแล้ว เมื่อคุณเห็นแล้วว่าอยากจะเข้าว่ะ เงินเดือนมันเกินครึ่งแสนว่ะ การเติบโตมันแบบ 2 ชั้นอะขึ้น Area Manager ได้เร็ว หรือว่านะคะทำงานแค่ 5 วันต่อสัปดาห์เองเหมือนแบบพนักงานทั่วไปเลยนะ พนักงานสมัครไปเป็นพนักงานแบบก็เหมือนทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ แต่ที่อื่นทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์นะ ถ้าเป็นสาย store นะ นี่คือสิ่งที่ดีมาก ๆ ของ UMC และที่สำคัญนะคะของ UMC ต้องบอกก่อนว่าเป็นบริษัทอินเตอร์เนาะคุณสามารถมีโอกาสไปทำงานหรือฝึกงานที่ต่างประเทศได้ คุณจะไปประเทศไหนล่ะนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสสำหรับใครที่นะคะอยากที่จะทำงานกับบริษัทอินเตอร์แบบนี้ และ culture หรือองค์กรข้างในของเขาจะบอกเลยว่ามีแต่เด็กวัยรุ่นเยอะมากนะเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ท้าทายค่อนข้างที่จะท้าทาย และหน้าที่ของการเป็น Management Trainee คุณจะมีการนำเสนอกับผู้บริหารระดับสูงบ่อยครั้งเนาะเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ทำไม UMC เนี่ย Management Trainee ถึงเติบโตขึ้นเรื่อยๆ นี่คือเรื่องนี้ อ่ะ ไปต่อ ใครยังอยากที่จะไปต่อกับอยู่ของ UMC ฟังต่อให้จบนะคะ นี่ 6 นาทีแล้ว จะพูดได้แค่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ Process นะคะ Process มีอะไรบ้าง Process ของ UMC มีอยู่ 4 กระบวนการหลักๆ 1 ก็คือนะคะ Self Test ต้องสอบ Self Test HSL ซึ่งเป็นแบบทดสอบสากล วัด logic และตรรกะ เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าใครเคยสอบ Self Test ของเครือ CP บอกเลยว่าข้อสอบมัน advance กว่านั้น 1 ระดับ เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ควรจะฝึกแบบฝึก self test แบบเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าใครอยากจะฝึกสามารถสั่งซื้อแบบฝึก self test ที่หน้าโปรไฟล์พี่ลักษณ์ได้เลยนะคะ ราคาแบบหลักร้อยเท่านั้นเอง นั่นคือคุณเอาไปฝึกได้ 100 ข้อมีไทยกับอิง ใครที่จะไปเครือ CP ก็ฝึกไทย ใครจะไปของโครงการที่ยากกว่านั้นให้ฝึกอิง เช่นอะไรบ้าง โครงการแบบของ TikTok โครงการของ e-commerce ส้ม e-commerce ส้มถึงแม้เขาจะแบบไม่ใช่แบบ HSL เนาะ แต่ข้อสอบของเขาเนี่ยจะบอกว่ามีความคล้ายคลึงกัน เรียกได้ว่าเป็น HSL ย่อมๆเลยก็ได้นะคะ มันคล้ายกันทุกคน เพราะฉะนั้น HSL เป็นข้อสอบสากล ใครอยากได้สั่งซื้อซะที่หน้าโปรไฟล์ ซึ่งนะคะข้อ 2ทำอะไรบ้าง ถ้าคุณผ่าน HSL Self Test นะคะ เขาจะมี period การทำ HSL อยู่ประมาณ 2 เดือน ทุกคนไม่ถึง 2 เดือน เดือนนิดๆนะคะ เดือนนิดๆที่เขาจะเปิดให้ทำรับสมัครนั่นแหละ ช่วงนั้นเขาจะส่ง HSL ให้ทำด้วย 2 นะคะ ถ้าผ่านจะได้ไปต่อในรอบ HR interview ซึ่งกลับมาก่อนนะ Self Test ของพี่รักแบบฝึก Self Test พี่รักเวอร์ชัน1เนี่ย มีคนทำ Self Test พี่รักได้ 70%เองนะ แต่ผ่าน UMC กันอื้อซ่าเลยเยอะมากเลยผ่านเยอะมาก ล่าสุดเนี่ย2วันก่อนพี่รักเพิ่งอัปเกรดข้อสอบ Self Test ให้ยากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นไปทำซะต้องจับเวลาทำแล้วทำถ้ามากกว่า 70-80%ถือว่าใช้ได้ ข้อ 2 HR interview สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษล้วน ทุกกระบวนการของ UMC เป็นภาษาอังกฤษนะคะ All English Language ทั้งหมดเลย HR interview สัมภาษณ์เป็นคู่ทีละ2คนทุกคน ความยากความกดดันมันจะเกิดขึ้นตรงนี้ เพราะว่าเวลาถามนะคะ เราก็จะกดดันเพราะอีกฝ่ายบางทีตอบไม่ดีกว่า หรือบางทีจะกลัวว่าเราจะตอบไม่ได้ หรือบางทีจะกลัวขายขี้หน้าเพื่อน ยกตัวอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นมันเลยบางคนไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ นอกจากนี้ยังมีอุปสรรคทางด้านภาษาเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเข้า UMC พี่รักแนะนำให้คุณไป take course speaking อะ ซึ่งพี่รักเองเป็นคนหนึ่งที่นะคะจะบอกว่าภาษาอังกฤษสำคัญมาก เมื่อก่อนพี่รักก็เป็นคนที่แบบไม่ได้แบบเก่งอิงมากมาย แต่พี่รักก็เข้าโครงการ Management Trainee ที่ได้present งานผู้บริหารภาษาอังกฤษอะทุกคน แล้วพี่รัก take course นะคะภาษาอังกฤษเนี่ยคอร์สหนึ่งแบบ 33K อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันต้องลงทุนนะคะ ถ้าคุณตั้งใจจะไปเข้าจริงๆ เพราะว่า UMC เดือนเดียวเงินเดือนก็เกินครึ่งแสนแล้วมันคุ้มค่า และถ้าใครนะคะอยากที่จะฝึกนะพี่รักบอกเลยว่า วิธีที่ฝึกได้ดีที่สุด คุณต้องดึง leadership skill ในตัวเองออกมา ตอนนี้มันจะ10 นาทีทุกคน TikTok ทำได้แค่ 10 นาที เพราะฉะนั้นใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ให้ไปต่อคลิปที่ 2 เดี๋ยวพี่รักจะเริ่มพูด process การคัดของ UMC ใหม่เนาะอ่ะ pause ไว้ก่อน